ก็สวัสดีกับคุณผู้ชมนะครับผมนะก็มาอยู่กับผมโจอีกแล้วนะครับกับเกม Free Fire นั่นเองก็คุณผู้ชมเคยคิดสงสัยกันบ้างไหมครับว่าในอนาคตนะครับเกม Free Fire อ่ะมันจะอัปเดตอะไรเข้ามาบ้างซึ่งในคลิปนี้นะครับผมจะจำลองการอัปเดตของเกม Free Fire นะครับว่าเขาจะอัปเดตอะไรเข้ามาบ้างก็คุณผู้ชมนะครับสามารถเม้นบอกกันได้เลยนะครับว่าอยากให้เกม Free Fire มันอัปเดตอะไรนะครับนะก็สามารถเม้นไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับนะแล้วผมก็จะสุ่มมาทำคลิปแบบนี้นั่นเองโอเคปะไปรับชมกันเลยนะครับผม ก็การอัปเดตที่1นะครับก็คือพวกชุดพรางตัวอะไรแบบนี้เช่นพวกถังระเบิดไม่ก็เป็นพวกพุ่มไม้อะไรแบบนี้แน่นอนว่าแม่งมีความเนียนชิบหายเลยบางคนที่มองไม่เห็นเลยนะเนี่ยอันนี้หลายคนก็น่าจะรู้ดีกันอยู่แล้วนะครับซึ่งการอัปเดตในปัจจุบันนะครับก็คือไอ้ถังระเบิดอันนี้แหละครับนะและถ้าในอนาคตนะครับในอดีตนะครับอัปเดตพุ่มไม้ใช่ไหมในปัจจุบันอัปเดตถังระเบิดอีกหน่อยแม่งคงไม่อัปเดตบ้านเลยเหรอ <laughs> ถ้าแม่งอัปเดตบ้านมาจริงๆนะคือแม่งจะเนียนหรือว่าจะโดนยิงหนักกว่าเดิมวะ <laughs> ซึ่งภาพนี้นะครับผมได้เอามาจากเพจ Free Fire กากนะครับผม แน่นอนว่าผู้เล่นหลายคนนะครับในเกม Free Fire นะครับได้ยินชื่อปืนนี้ถึงกับอ๋อนั่นก็คือ M79 แน่นอนนะครับว่าเป็นปืนที่โคตรโกงมหาเกรียนเลยนะซึ่งหลายคนนะครับนะก็อาจจะชอบปืนนี้หรืออยากจะให้เอาปืนนี้ออกไปจากเกมเร็วๆนะเนื่องจากมันเกรียนโคตรเกรียนเลยยิงก็ไกลแถมนัดเดียวก็ตายห่าด้องสมองเท่งแล้วแต่ว่ากระสุนแม่งน้อยซึ่งการอัปเดตในอนาคตนะครับ GM นะครับอาจจะเอาปืนนี้ออกก็เป็นได้นะครับหรือจะอัปเกรดปืนนี้ให้โกงกว่าเดิมนี่ดูเดี๋ยวผมจะทดสอบให้ดูนะว่าแม่งโกงกว่าเดิมยังไง ผู้เล่นหลายคนนะครับนะผมคิดว่าน่าจะได้ลองขับรถในเกมนี้กันมาบ้างแล้วทั้งรถโคตรจะเร็วรถโคตรจะใหญ่รถโคตรจะไทยหรือจะเป็นรถโคตรจะใส่แว้นและถ้าในอนาคตนะครับอาจจะอัปเดตรถโคตรทหารแบบนี้และยังไม่พอนะครับนะถ้ารถไอ้คันนี้นะครับแม่งยังสามารถยิงได้แบบนี้จับตาดูดีๆนะครับนะ1 2คุณผู้ชมเคยสงสัยกันบ้างไหมครับว่าในแม่น้ำแม่น้ำอะไรล่ะทะเล ว่าในทะเลนะครับมันมีสัตว์ประหลาดอะไรอยู่หรือเปล่าก็ถ้าคุณลงไปในทะเลนะครับในเมืองอะไรวะเนี่ยชายฝั่งทะเลนะ ก็ถ้าคุณลงไปในทะเลในบริเวณนี้นะครับนะเสร็จแล้วคุณก็ต้องว่ายไปไกลๆนะไปไกลๆไปไกลๆเลยไม่ต้องกลับมาล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่นก็คือคุณก็ว่ายไปไกลๆใช่ไหมเสร็จแล้วมันก็จะเจอไอ้นี่เว้ยฉลาม มาไงวะเนี่ย <laughs> เสร็จแล้วถ้าคุณยังไม่ยอมหนีมันนะคุณก็จะตายเว้ยเพราะว่าหมอกบีบ โอเคนะครับนะก็อย่าลืมกด Subscribe และแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมกันด้วยนะครับ เสียงโคตรกวนตีนเลย <laughs> ก็ถ้าอยากให้ Free Fire นะครับ อัปเดตอะไรนะครับ ก็สามารถเม้นเอาไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับนะเดี๋ยวผมจะสุ่มคอมเมนต์มาทำคลิปแบบนี้นั่นเองนะ ก็ขอบคุณที่มารับชมจนจบนะไปแหละ
Let me take a selfie.